ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
เป็นภูมิแพ้ เห็นบอกเป็นมานาน30กว่าปี
กลับได้ฮะ
เป็น
ตั้งสมัยเด็กๆฮะ
เด็กๆเลยจำความได้เลย
จำความได้เลยก็คือ มันช่วงเราเด็กตอนนั้นอายุสัก15นะ
ครับ
14 15แล้วก็ ป่วยสมัยเด็กๆก็ไปเกี่ยวข้าว
อืม
ไปเกี่ยวข้าวอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ
ครับ
เกี่ยวข้าวกลับมา แล้วมันก็เกิดอาการเป็นไข้ ถ้าเป็นไข้สมัยก่อนเนี่ยแม่เขาจะไปซื้อพวกยาชุดยาอะไรมาให้กิน
อืมอืม
ก็ทานอยู่เป็นอาทิตย์เป็นเดือนไม่หาย
ครับ
ก็พอทานยาพวกชุดพวกเนี้ยเข้าไปเราไม่รู้อะพอดีที่นี่ไม่หายก็ไปเอาที่อื่นมา
อ่าเปลี่ยนไปเรื่อย
ก็ทาน เปลี่ยนไปเรื่อยแล้วก็ทานไป เป็นเดือนพอหายมาตอนนี้ว่า ไอ้ทางประสาททางหัวเนี่ยมันจะชาไปหมด
อืม
มันจะชาไปหมดเลยหมายว่าอาการไข้หวัดเนี่ยหายไข้ที่เป็นไข้
ไข้หาย
ฮะ
แต่จะมึน
มันจะมึนปวดหัวปวดมึนอะไรแบบ ขยับหัวขยับอะไรเนี่ยไม่ได้
ๆเออ
มันจะปวดหลังปวดอะไรไปหมด
คือแต่เป็นอย่างนี้ก็ต้องกินอย่างนี้ไปตลอด
แล้วก็เป็นอย่างนั้นมาสัก พอหลังจากที่ กินยาแล้วมีอาการแบบนี้มาเนี่ย แล้วพอหลังจากนั้นไม่นานมันก็ทุกอาทิตย์ก็จะเป็นไข้เป็นไข้อยู่เรื่อย
อ๋อคือเป็นไข้ง่าย
ครับ
อ่าฮะเป็นตั้งแต่เล็ก
ตั้งอายุ15ได้
แพ้อะไรทราบไหมฮะ
ไม่ทราบ ไม่ทราบเลย
ไม่รู้ว่าไม่รู้อะไรเป็นตัวกระตุ้น
ไม่รู้สาเหตุเลย
แต่เวลาเป็นก็คือจะรู้สึก
อาจจะเป็นไข้อยู่เรื่อยจะเป็นไข้เรื่อยแล้วก็อ่านหนังสือก็อ่านไม่ได้ตอนหลังก็อ่านไม่ได้
เป็นไข้
มันจะปวดหัวปวดอะไรไปหมด
มีอาการอย่างอื่นด้วยไหมครับน้ำมูกไหลไหม
ช่วงนั้นไม่มีน้ำมูก
ปวดหัว
จะปวดหัว เวลานั้นก็ใช้ยาหม่องทาจนไหม้
โอ้โห
ตั้งแต่สมัยก่อนไปบวชเณรเรียนหนังสือ ก็เรียนไม่ได้
คือถือว่าเป็นภูมิแพ้เคยไปหาหมอไหมครับ
ผมก็ไปหานะพอเริ่ม
พอเริ่มโตขึ้นอ่ะ
ผมก็ไปหาไปโรงพยาบาล เขาก็บอกว่าเป็นโพรงจมูกบวม ก็ฉีดยาเข้าไปในที่จมูก ก็ไม่หาย แล้วสมมติก็ให้ยามาทานดีนะคุณหมอผมยอมรับว่ายาจะดีมาก
อืม
เพราะแล้วผมเป็นมากๆไงช่วงนั้นมีอยู่ช่วงหนึ่งจะเป็นมาก เวลานอนกลางคืนก็จะหายใจไม่ออก
อืม
หายใจทีแรกมันจะหายใจไม่ออกทั้งสองข้างเลย
คัดจมูกเลย
คัดจมูกเลยครับ
อืม
ต้องลุกขึ้นมาวิ่ง
โอ้คือเรื่องของเรื่องเนี่ย
ลุกขึ้น ตี 3 ตี 4
ของคุณชัชกรไม่รู้ว่าแพ้อะไร
ไม่รู้ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่รู้อะไรเป็นตัวกระตุ้น
ไม่ทราบ
อย่างนี้เทสได้ไหมฮะอาจารย์ ทดสอบได้ไหมครับ
คือจริงๆถ้าไปโรงพยาบาลนะคะ
ครับ
ถ้ามีอาการไข้อะไรอยู่อย่างเงี้ยไม่หายสักทีเนี่ยหมอเขาก็จะเจาะเลือดไปตรวจว่ามีเชื้ออะไรอยู่ในร่างกายไหม
อืมอืม
คือเชื้อนั้นมันอาจจะไม่ได้ก่อให้เกิดอาการรุนแรงเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะร่างกายแข็งแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าฮะ
มันก็แต่มันจะส่อให้เกิดอาการอยู่ตลอดเวลาซึ่งเวลาไปโรงพยาบาลหมอเจาะเลือดไหมคะ
เขาก็เคยเจาะนะ แต่มันเรื่องเจาะเลือดเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งตอนนั้นผมอายุประมาณสัก20กว่าๆหน่อยๆนะ ผมไปให้บริจาคเลือดที่สภากาชาด
ครับ
พอไปบริจาคเลือดเสร็จแล้วประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หรือ2 อาทิตย์แล้วก็จะมีใบมาบอกว่าเลือดของคุณเนี่ย ใช้ไม่ได้
อ่ามีติดเชื้อ
ไม่รู้สาเหตุเป็นอะไร
อ่าไม่บอกด้วยอ่าฮะ
ไม่บอกสาเหตุ
อ่าฮะ
คือเขาก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเป็นอะไร
ครับ
เขาบอกว่าคุณต้องมาตรวจทุกๆ3 เดือน ผมก็ไปตรวจอยู่นั่นน่ะ3
อืม
เดือนก็ไปครั้ง3 เดือนก็ไปครั้งจนเบื่อ
อ่า
ก็เลยไม่ไปเลย
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไร
ไม่บอกครับไม่รู้สาเหตุ เขาจะบอกว่าไม่รู้สาเหตุเป็นเพราะอะไร
ครับอาจารย์ครับ
คือบางทีมันอาจจะตรวจไม่พบในเลือดก็ได้นะคะ
อืม
มันอาจจะไปอยู่บริเวณเนื้อเยื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการไข้อะไรขึ้นมาได้
ครับ อืมแต่ก็อย่างเงี้ยเป็นมาโดยตลอด
เป็นตลอดนะ
เป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหาย
ไม่มีหายเป็นตลอดเป็นตลอด
ไม่มีหาย ร้อนก็เป็นเย็นก็เป็นฝุ่นก็
ครับไม่รู้ว่าอยู่ทำงานห้างด้วยตอนก่อนผมก็ทำอยู่ในห้างสรรพสินค้า
ครับ
เป็นพนักงานขาย
ก็เลยแต่ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้ก็พอขายของไปก็สั่งน้ำมูกไปปึ๊ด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 ไปตลอด
โอ้อ่ะ
บางที
สุดท้ายอาการก็คือรุนแรงขนาดที่แบบว่าหมอก็บอกไม่ได้ว่าเป็นอะไร
คุณหมอ
จ่ายยาให้
ก็นัดจะเจาะเลือดแล้วก็จะดูว่าแพ้อะไร
อืม
ทีนี้บังเอิญช่วงนั้นปีที่น้ำท่วมเมื่อปีก่อนเนี่ย
54
ผมก็ <laughs> เลยเกเลยไม่ได้ไป
อ๋อสุดท้ายก็เลยไม่ทราบเลย
<laughs> เพราะว่า ผมก็เลยไม่รู้เลยเขานัดผมครั้งสุดท้ายนะ เพราะเดี๋ยวไปแต่จริงๆไปรักษามาเป็นปีแล้ว
อืมอืมยังไงใครมาบอกว่าบิมช่วยได้ฮะ
ก็บังเอิญวันนั้นผมก็ไปดูไอ้นี่แหละดู TNN 2
ดูรายการนี้
อ่ะดูคุณต้นตะการกับ
ครับ
ดร.
อาจารย์เสรี
อาจารย์เสรีวงษ์มณฑา จริงๆแล้วตอนนั้นก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกครับ
ครับ
เพราะว่า ผมว่าตอนก่อนใครว่าอะไรดีดีผมซื้อหมด
อืม กินอันนั้นดีอันนี้ดีช่วยอันนั้น
ดีอันนู้นดีอันนี้ดีครับ สั่งที่เอานี่คุณต้องซื้อเท่านี้นะ
อ่า
3 กล่องแล้วได้ราคาสมาชิกเท่านี้นี่ผมซื้อมาหมด ซื้อมาทานหมดไปจะเป็นแสนนะ
ก็ไม่หาย
มันหายช่วงแรกๆนะหลายอย่างนี่พอมากินปุ๊บ พอมากินได้สักอาทิตย์หนึ่ง ใช่แล้วรู้สึกเอ้ย
เออดีขึ้นอ่าอ่า
ถูกแล้วเว้ยดีขึ้นแล้ว หายแน่เราก็ดูจมูกจเมือกโล่งอะ
อืม
ก็ทานไปเลยทานเป็นเดือนเป็น2 เดือน เราก็อยากจะหายเราก็ทานเราไปเลย เราก็หมดตังค์ไปเยอะ เสร็จแล้ว มันเป็นหนักขึ้นอีก
อืม
เป็นหนัก ตอนนี้หายใจไม่ออกเลย
โอ้โห
ไอ้แรกๆอ่ะเราก็ว่าใช่แล้วนะ
เออ อ่าฮะ
แต่พอหลังหายใจไม่ออกเลย
รุนแรงกลับทั้งหาก
ครับ
อ่า แล้วพอมาเจอบิมอ่ะ
นอน บิมเมื่อวันนั้นพอดีผมดูในทีวีคุณต้นตระการกับ
ผม อาจารย์เสรี
อาจารย์เสรี ก็ผมก็นั่งดูทีแรกผมตื่นมาจะไปขายของที่ห้างนะ
ครับ
เพราะร้านผมอยู่ที่บิ๊กซีชลบุรี ผมก็เห็นดูเคสเดียวผมอะก็ดูคุณที่คุณยุพินนะคุณอ้อเนี่ยยืนอยู่นั่น
อืมอืมอืม
<laughs> คุณยุพิน เขาบอกว่าเป็นมา6 ปีแล้ว เราก็ฟังดูแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างล่าง
ครับ
มันก็เป็นคล้ายๆกับเรา เช้าวันกลางคืนนอนหลับ นอนหายใจไม่ออกก็ต้องตื่นมาเหมือนอาการเราเลยเนี่ยแต่เราเป็นมา30 ปีคุณยุพินก็บอก6 ปี ผมก็เลยโทรไป
วันรุ่งขึ้นโทรเลย
โทรวันนั้นแหละโทรวันนั้นเลยแต่ว่าตัดสินใจอยู่นานเหมือนกันนะ
อ่าอ่า อ่าฮะ
ไปถึงที่ห้างเอ๊ะจะโทรดีไม่โทรดี เราก็กินมาเยอะแล้วก็บอกกับตัวเองยังบอกแฟนบอกจะไม่ซื้อกินแล้วเลิก เพราะซื้อก็เยอะ
อืมอืมจะไม่ยอมโดนหลอกแล้วเหรอ
ดู ในทีวีดูในผมก็ดูในทีวีนอนดูอันนู้นก็ดีอันนี้ก็ดี
ครับ
ดีหมดผมก็เลย
อ่าดีหมดอ่า
ผมก็สั่งมา แต่นี้เราก็จะไม่เคยเชื่อแล้วก็เลยคิดอีกทีเราก็เป็นหนักเลยช่วงนี้ เอาสักหน่อย
เออ30 ปีแล้วโดนหลอกมันก็เยอะแล้วเอาวะ
<laughs> เอาสักหน่อย
อีกสักลายหนึ่ง
ก็เลย โทรไปที่คุณยุพินก็บอกเนี่ยหายค่ะหนู หายค่ะพี่ แล้วก็บอกงั้น ผมเอามาลองสักกระปุกก่อนแล้วกัน ก็พอได้สักอาทิตย์หนึ่งพอดีผมอยู่ชลบุรีก็ส่งมาเป็นช่วงติดเทศกาลด้วยแล้วด้วยเราก็อยากจะรอกินนะ
อืม
ก็รออยู่ต้องอยู่เกือบอาทิตย์อ่ะพอกินไปแล้วสักประมาณสัก3 วัน3 วัน
สีอะไรสี
3 วันสีไอ้บีมเขียวอ่ะสีเขียว
เขียวอ่าฮะ
เขาก็กินเช้า ก่อนอาหาร2 เม็ด
ครับ
กลางวัน2 เม็ดก่อนอาหารแล้วก็ตอนเย็น2 เม็ด
อ่า
ก่อนอาหารแล้วก็ทาน ประมาณ3 วันผม มันจะขับออกมาหมดเลยน้ำมูกน้ำมูกเอ๊ะ มันทำไมเป็นอย่างนี้เสียงเสริงไม่มีเลย
นึกด่าในใจเลยสิ
ก็นึกอยู่เหมือนกันเอ๊ะมันทำไมเป็นอย่างนี้มันเสียงเสริงไม่มีผมก็เลยกินอัดไปอีก 3-4 เม็ดเลยทีนี้
เอาเหรอ
ครับ
ไม่
ทีแรกกิน2 เม็ดทีแรกบอกให้กินวันสองวันแรกในเม็ดเดียวกัน
ไม่ตกใจเหรอทำไมมันไม่เหมือนยี่ห้ออื่นเลยอ่ะยี่ห้ออื่นมาแรกๆดีอันนี้ทำไมมันมาห่วยเลยอ่ะ
ไม่ มันก็แต่ในความรู้สึกก็คือมันโล่งขึ้นนะเหมือนมันขับน้ำมูกแต่ว่ามันโล่งมันหายใจได้แต่เพียงว่าเสียงเสริงไม่มีเลยแห้งไปหมด
อ๋อ เออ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  ก็ดูเหมือนไม่ดีดิ
ก็ไม่คิดว่ามันไม่ดีหรือเปล่าก็ผมก็ไม่ทราบผมก็เลยได้ทานไปเลยอัดไป4 เม็ดเลยแค่นี้
คือถ้ากินเพิ่มเนี่ยแสดงว่ามันดีละ
มันก็เลยอัดไปเลยกะให้หาย จาก2 เม็ดก็3 เม็ด
สองเป็นสาม
เป็น3 3เป็น4เลยแค่นี้
สามเป็นสี่เลยเอาให้มันรู้ไป
<laughs> ให้รู้เลย
แล้วมันเห็นผลเมื่อวันที่เท่าไหร่
ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่สอง
อาทิตย์ที่สองนะเอาอย่างนี้
ครับเสียงที่มันแห้งไม่มีก็เริ่มมี
อาทิตย์ที่สองดีขึ้น
ครับ
ณถึงปัจจุบันนี้กี่อาทิตย์ละ
ผมกินต้องประมาณปลายเดือนธันวา
ปลายเดือนธันวาก็5 เดือนละ
5 เดือนก็น่าจะ 6 เดือนได้ละ5
ประมาณ 5 เดือนละ
เดือนได้5 เดือนครับ
อ่ะ ไม่แย่ลงใช่ไหม
ไม่แย่ ไม่แย่ดีขึ้น
<laughs> เพราะที่ต้องถามนี้
ซึ่งแต่ก่อนที่ผมเคยกินอย่างอื่นเนี่ยบางทีพอเดือนที่3เดือนที่2ที่3มันเหมือนว่าเราแพ้ยาเหมือนว่ามันดื้อยา
มาเหมือนมันดื้อยา
ครับ
คือมันไม่ได้ผลละ
มันไม่รู้สึกใช่
มันไม่ได้ผลละอ่ะงั้นผมอนุญาตเรียนถามอาจารย์พิเชษฐ์นิดหนึ่ง สัปดาห์แรกทานเข้าไปใช่ไหมฮะ
ครับ
ทุกอย่างออกมาหมดเลย พลั่งพลูเลย
ผมว่า มันคงจะมีเชื้ออ
ไซนัสอะไรอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ยู่ในโพรงจมูกนะครับเกิดจากการติดเชื้อแล้วก็มีอาการอักเสบในเยื่อบุ
อ๋อ ครับ
เล็กน้อยพอกินเยอะขึ้นไป มันมีการสร้าง TH17 ที่จะทำให้เกิดอาการ แพ้ภูมิตัวเองนี่รุนแรงขึ้นในระยะแรก
อืม อือฮึ
นะครับ พร้อมๆกับการจัดการกับเชื้อไปในตัวนะครับเพราะฉะนั้นมันมีทั้งดีและไม่ดี ดีก็คือจัดการกับเชื้อ ไม่ดีก็คือมันทำให้อาการแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยมันรุนแรงขึ้น เพราะฉะนั้นมันจะมีอาการที่ตอบโต้ คือหลั่ง คือขับเอาสารคัดหลั่งออกมามากขึ้น
อ่าฮะ
พอไประยะหนึ่งอาการเหล่านั้นก็จะหายไปนะครับเนื่องจากว่าเราเริ่มขจัดเชื้อแล้วนะครับทีนี้
อืม
เป็นเวลากว่า30ปีแล้วล่ะ นะฮะที่เชื้อเนี่ยอยู่กับเรา
ครับ
โดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วผมเชื่อว่าที่โรงพยาบาลอาจจะไม่ได้มีการเช็คอย่างแน่ใจเพราะเราไปบอกเป็นการภูมิแพ้เขาก็ไม่ได้คัด
อืม อ๋อ อ๋อไม่ได้ตรวจเรื่องหูคอจมูกใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ตรวจเรื่องเชื้อ ครับไม่ได้จัดการลักษณะอย่างนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็อยู่กับเราอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นไอ้เชื้อมันก็สะสมอยู่ในเนี้ย ตราบใดที่มีเชื้อมันก็มีอาการระคายเคืองเนื้อ
ครับ
เยื่อบุนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็มีสองอาการในเวลาเดียวกันนะครับ
อืม
เราไปกินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ากินไม่ต่อเนื่อง
ครับ
มันก็จะไม่ดีขึ้นทีนี้อย่างกรณีที่เราใช้ผลิตภัณฑ์บางอย่างที่กินแล้วดีขึ้นในระยะแรก
อืม
ก็อาจจะเป็นว่าเพราะว่าไอ้ระคายเคืองของเยื่อบุเนี่ยมันหายไป นะครับแต่
อืม
การจัดการกับเชื้อมันไม่ได้เกิดขึ้น
ครับก็ยังคงอยู่
เชื้อมันก็จะทำให้ มันก็กลับมาทำทีหลังครับ
อ๋อ
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
และอย่างกรณีของคุณสัชกรเนี่ยพอ2 เม็ด ไม่พอละ3 เม็ด4 เม็ดอย่างนี้ จะผิดอะไรไหมฮะ
ก็ไม่ผิดนะก็อาการก็
ก็เลยดี
จะได้มีประสบการณ์มาเล่าให้เราฟัง
อ๋อแต่ไม่เป็นอันตรายใช่ไหมครับอาจารย์ไม่มีคำว่าโอเวอร์โดสอะไรเหมือนยา
ไม่มีครับไม่มีปัญหาครับ คือจริงๆมันก็จะมีการตอบรับลักษณะที่ว่าเนี่ยก็คือถ้าสมมติว่ามีอาการอักเสบอยู่นะฮะ
อืม ครับ
อาการอักเสบมันจะรุนแรงขึ้น แต่มันก็จะหายไปจากการที่เราจัดการกับเชื้อให้หมดไปอย่างรวดเร็วนะครับ
อ๋อ ตอนที่มันรุนแรงขึ้นนี่กี่วันฮะ
หมายถึงยังไงฮะตอนที่
ตอนที่มันแบบมีน้ำมูกมีอะไรแบบ
อ๋อตอนที่ทานไปใช่ไหมครับประมาณสัก
ครับ
อาทิตย์หนึ่งได้ฮะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งที่ออก
ก็คือเวลาคุยกับใครนี่เหมือนคนเป็นหวัดลงคอมันจะไม่มีเสียงเลยเสียงมันเป็ดอ่ะ
เออ เออเออ อ่าฮะแต่พอหลังจากนั้นก็ดีขึ้นเรื่อย
ครับดีเลยก็มีเสียงเริ่มกลับขึ้นมา
ๆอืมแล้วตอนนี้ทานอยู่เท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้ก็ยังทานอยู่ที่สองแคปซูล
2 แคปซูล
ไม่ วันหนึ่งก็บางทีบางวันก็6บางทีเอาไม่แน่บางทีผม ก็ทาน ตอนนี้จะทานน้ำมังคุดเข้าไปด้วย
อ๋อ อ่าฮะ
ช่วงแรกๆไม่ได้ทาน
ครับ
แล้วก็จะมี พอจะกลางวัน2 เม็ดแล้วก็ก่อนนอน2
ครับ
เม็ดบางทีตอนดึกอีก2
อืม
เม็ด
อ่าดูแลสุขภาพนะทำไมต้องทานตอนดึกฮะ
ก็ไม่รู้บางทีตื่นมารู้สึกบางทีมันก็จะช่วยบางทีมันเครียดอะไรพวกนี้มันช่วยได้นะ
อ๋อเหรอฮะอืม
มันช่วยได้และอย่างหนึ่งก่อนเนี่ยผมมือเท้าชาด้วย
อืม
แล้วรู้สึกช่วงหลังเนี่ยรู้สึกว่าอาการพวกนี้มันจะหายไป
อ๋อ
เวลาขับรถเท้าจะชามือจะชา
ครับ นึกว่ามีอะไรดีทานก่อนนอนด้วย
<laughs> แต่จริงๆแล้วผมกินยาพวกแก้ไข้อะไรก็ไม่ได้
ไม่ได้ด้วยอ่า
ช่วงที่มันเป็นอยู่
ครับครับเอาละ
ต้องอาศัยทาน้ำร้อนทำอะไรเวลาเป็นมากๆ
ก็ต้องทานอย่างนี้ต่อเนื่องไป